คิดว่าอะไรสมัครงานได้แบบวะไม่ได้ ไปดูดิไปสมัครงานกัน สวัสดีครับ
สอง
มาสมัครงานครับ
มาสมัครงานตำแหน่งอะไรคะ
ช่างไม้ครับ
เชิญนั่งค่ะ
สวัสดีครับ
งั้นกรอกใบสมัครก่อนเลยค่ะ
บอกไปไหนครับ
ยินดีด้วยค่ะ พวกคุณสองคนได้ทำงานที่นี่แล้วนะคะ
ครับ
พวกคุณสองคนไปพบผู้คุมงานนะคะ มาเลย ตองตองมานี่หน่อยสิ ฉันขอฝากพนักงานใหม่ทั้งสองฝากคุณดูแลด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ถ้างั้นขอเชิญคุณโอ๊คกับคุณบอสทางนี้ทางนี้เลยค่ะ คะ
ครับ
ขอเชิญทางนี้หน่อยค่ะ
ครับ
คุณข้าวคะนี่คือคุณบอสและคุณโอ๊คนะคะ พนักงานใหม่ของเรา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณ โอ๊คและคุณบอสนะคะนี่คือคุณข้าวค่ะ ท่านขอฝากพนักงานใหม่สองคนด้วยนะคะ
ได้ครับ พรุ่งนี้ที่จะมาทำงานก็แต่งกายให้มิดชิดระมัดระวังในเรื่องการทำงาน นะครับ อย่าประมาทในการทำงาน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยพบกันครับแปดโมงเช้าครับเข้างานตรงเวลานะครับ ครับ สวัสดีครับ
มึงว่าวันนี้ทำงานวันแรกอะมึงว่ามันจะเป็นไงวะไม่รู้เหมือนกันครับต้องไปเว้ย ทำงาน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับอ่าคุณเป็นพนักงานใหม่ที่มาสมัครงานเมื่อวานใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าเมื่อวานเป็นคนชื่อข้าวที่มาต้อนรับคุณทั้งสองคน เขาบอกว่าให้แต่งตัวมิดชิดเกี่ยวกับการมาทำงาน วันนี้ก็แต่งตัวมิดชิดดี แต่ผมขออย่างเดียว ให้คุณระวังในการทำงาน แต่ละอย่าง อย่าประมาทในการทำงาน แต่ว่าคนนี้คนชื่อข้าวเขายังไม่มาเขา เดี๋ยวผมก็ให้คนชื่อข้าวมาต้อนรับ หรือว่าสอนงานคุณทุกสองคน ก็ให้ทำงานปลอดภัย
ครับ
ขอบคุณครับ
ผมครับ
เออไอ้สองคนนี้มาทำงานแต่เช้าดีเว้ย ก็ถามหน่อย เออสองคนนี้ทำงานเป็นไงบ้าง
สวัสดีครับ เออมันมีงานใหม่มาเข้ามางานหนึ่ง ผมขอฝากงานไว้กับคุณข้าวด้วย แล้วไปสอนงานกับสองคนนี้ด้วย
ได้ โอเคครับ
โอเคครับ
เปิดไม่ออกเว้ยโอ๊กโอ๊กมันช่วยทางนี้หน่อยสิ
เอาหัวหน้า
เปิดกระป๋องสีหน่อย เดี๋ยวคุณช่วยทาสีเขียงนะ ให้เป็นสีเขียวหน่อยนะครับ
ครับ
อ่ะ ครับ เดี๋ยวผมจะไปดูงานทางนู้นต่อ
หัวหน้าครับ
ครับ
งานนี้เสร็จแล้วครับ
อ๋อเดี๋ยวคุณไปล้างมือนะครับ
ครับ
เดี๋ยวมาช่วยงานทางไม้ต่อเรื่องไม้ครับ ครับ ปิดฝาปิดไรเรียบร้อย ล้างมือ
นะครับ มีอะไรผมช่วยครับ
เฮ้ยโอ๊คช่วยเสียบสวิตช์ไฟหน่อย
บอสทางนี้โดนไฟช็อต
เฮ้ย
หาดูซื้อ ฝากก่อนเดี๋ยวกูไปเอายาดมให้
เฮ้ย เฮ้ยลุกลุกเฮ้ยพยุงขึ้น เป็นไงวะโอ๊ค โอ๊ค โอ๊ค
เฮ้ยดมยาดมก่อน
เฮ้ยโอ๊คเป็นไงเพื่อน โอ๊ค
ชาหมดแล้วบอก
เป็นไง
ชาหมดแล้วครับหน้า
โอ๊ย บอกแล้วให้ระมัดระวัง มือเปียกใช่ไหมเนี่ย ครับ ทีหลังทำงานระมัดระวังรู้ไหม พักก่อนพักก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว